ให้ถึงพื้นก่อนอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเโโโโเกือบและเกือบตายไปรีบไปก่อนอ๋ออุโมงค์นี้โอเคอ่ะ โอ้ยต้องกลับไปที่เมืองโบราณโอเคก็ตัดก่อนนี่งไงจะถึงแล้วชิบหายเสียงปืนนี่แม่งนักเรียของอะไรกัะ โอเคเอาเป็นว่ากูสิ้นสุดมาเอ้ามันสิ้นสุดแล้วเหรอโอเคไปต้องใช้ลิฟต์ไปที่ชั้นล่างสุดไปรูปปัน้นโอเคเก็บมารอลิฟต์ก่อนจังหวะนี้ แม่งไอพวกทหารของไรนี่มึงมาดักกูเลยอะไรเนี่ยโอเครอนะอ่ะเฮ้ยมา

เมื่อืมสิ้นสุดโอ้ทางเข้าบ้านมึงนี่ยากจริง ép cao bằng to cái tù này à ờ, ông mấy cái gì này thời อ๋อตรงนี้โอ้โยเฮียหนูตายเฮียสะดุง้งไปแล้ว้องไปตรงนู้นกัน โอ้ยหัวขาดเลยชิ้นส่วนโอ้โหกระทืบจนพังอืมเอาเข้าไปมันอยู่แถวๆนี้แต่แม่งกูหาไม่เห็นโน่ตายละ เอาเปิดล็อกประตูตรงนี้ถ้ากับว่ากูต้องกลับไปตรงนู้น <te le> <t une> Is that the right I Okay, the only way into the lab is through the decontamination room. The entrance is to the right. Everything went straight to hell after Ryze's brother died, you know. Ryze went from a guy with monstrous tendencies to a full-blown monster. You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors. Work without full power, though that's where the generators come in. Head to the offices. Once you're there, I'll point you in the right direction. All right, I'm on it. Zara and I got to safety with the help of a GRE operative, uh, a man very similar to you. The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can uh, you can guess how well that worked out. Since Zara and I both got stuck here. Oh, we actually have, uh, i never cleared the infected from that part of the facility as i uh, never had reason to go in there i got separated from the two of them but uh, i made it here to this clinic i, I really had no other option than to work on finding a cure ถ้าเห็นผมเงียบๆนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับผมชีเกียจพูดนะมันบางทีแบบมันก็อยู่เป็นคนเงียบๆนะปกติเป็นคนที่ไม่เคยพูดนะโอเคโอ้โหเจออนาคตยกกำลังสองเว้ยเอาไปไม่ได้ต้องไปทางนี้แทนอื้อ เอาวิธีไปยังห้องกำเนด,ดไฟฟ้าต้องลงใช่ไหมเนะี่ยเปิดไม่ได้เนี่ยเน่ยน่โอ้โหเกียดที่สุดเลยโอ้ยมันจะระเบิดแม่งเสือกมาเกาะกูอีกโอ้ยเลือดเลือดกู นี่เราจะช่องท่อแนะอร์แล้วใช่ป่ะเนี่ยไม่เห็ไปไม่ได้อีกโอ้แม่ง อืมโอเคหัวแตกฆ่าตายเรียบร้อยก็เ,ออเดี๋ยวเดี๋ยวช่อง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 แอร์ผมเจอช่องแอร์อ๋ออย่างงี้อ่ะโอ้ยเออเกมนี้คือมันต้องใช้สมองจริงวะ่ะถ้าใครไม่เคยเล่นนี่คือแม่งไปไม่เป็นเลยนเนี่ยโดยเฉพาะผมเนะี่ยผมเล่นไม่เป็นเลยเนะี่ย เป็นอะไรอนาคต ออกมาได้แล้วตอนนี้เอาเข้ามาได้เลยเยี่ยมต่เครื่องนี้ใช้ไม่ได้ โอ้ยเดินเดินเดินกระบวนกาำจัดสารปนเปื้อนเฮ้ยโอ้ยหมหืมน้ำมันจะเลี้ยวมาหากูเอเอไออนาคตก็กำลังสองฉลาดวะช่างไม่เงี้ย มันไม่ยิงอ่ะเฮ้ยอืมใช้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 ไปส์กุดบายยุ่งยากเนะวิธีการเข้าบ้านมึงเนี่ย มันจะมันจะมีอะไรปะเปล่าอ่ะเอ้อโอ้โหตายเลยหืมล้มตายจะกระลังส่งข้อสิงเสร็จหมดแล้วไอ้ทียังไงต่อ อ๋อคนนี้เนี่ยแคมเดนยำทำการวิจัย What's his name? Amir. Yes, yes, Amir Goreshi. What are you doing with a picture of him? We, uh. We had a mutual friend. And his samples are still viable. That's good. With some luck, your trip here won't end for nothing. Uh, where's the rest of the data, by the way? I know Zara prepared two packages. I'll we'll have to get back to that, dog. Right now I have some GRE shitheads to confront. โอเคก็ผมต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันเลยจากพักเดีย๋ยวค่อยมาต่อกันพาร์ทหน้านะครับผมก็ถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใครอยากให้เพื่อนคนดูกดก็กดแชร์หรือถ้าใครอยากสนับสนุนให้ผมทำคลิปต่อไปก็กดติดตามนะครับผมนะลืมลืมนะคำพูดขอ,ของตัวเองนะครับผมโอเคผมไปละสวัสดีครับ